นึกว่าเจอแม่อีกแล้ว เอาเป็นสันนิบาตเหรอ
นี่
โอ้โห
ที่ฉันทำแบบนี้เนี่ยฉันกำลังพิจารณาตั้งแต่เท้าจดหัวหัวจดเท้า
เฮ้ย นี่เท้าอยู่นี่ อันนี้หัว
ทำไม นี่เหรอโจร
โอ้โห
อุ้ยตายตายแล้วตายแล้วหน้าตาอย่างนี้จะเป็นโจรไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย ไอ้เขียดเขียด
กัดเหมือนใครวะเนี่ย
ปากดี
ติดตามมาตั้งแต่วัดพระปางแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เหมือนกันเป๊ะเลย เป็นคุณคนสวย
สวยอยู่แล้ว
เดินมากันสองคนเป็นผู้หญิงเนี่ยกลางลูกกลางทางแบบนี้ ไม่กลัวบ้างหรือไงครับ
แถวนี้ฉันเดินเป็นประจำไม่เห็นจะต้องกลัว เสียเวลาชักช้า
เดี๋ยวสิ
นี่
เดี๋ยวจะรู้จักผมแล้วเนี่ยรับรองแล้วคุณสองคนต้องหนาวแน่ๆ
ไหนเป็นใครมาจากไหน หนาวหนาวเหรอ
หนาวตัวเนื้อสั่นเลยแหละ
ตุ๊กแกขายน้ำแข็งนะฮะ ฮะ
พ่อมึงอ่ะ
เออขายแข็งหนาวอ่ะ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายนะ
แล้วขายอะไร
เพราะไม่ขายอะไรเลย ดูดกัญชาอย่างเดียว
พ่อ
อันนี้เป็นโลโก้พ่อกูนี่ หยุดล้อเล่นเรื่องพ่อเราได้แล้ว แล้วฟังให้ดี จะบอกจะประกาศศักดาให้ว่าเราเป็นใคร
พูดสักทีจะได้กลัวถูก
เราเนี่ยในนามขุนโจรกฤษณะ
คนจรกฤษณะ
ถูก
อุ้ยตายตายตายแล้วกลัวกลัวกลัวมากเลยกลัวตายนี่แหละ จะน่ากลัวตรงไหนเลยไปเลยคนเนี้ย
เดี๋ยว นี่เป็นผู้หญิงนะเนี่ยพูดจาเนี่ยผมไม่มีการไพเราะเลย
ก็เป็นผู้หญิงสิ ทำไม
แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมบอกตรงเลยผมชอบคุณโดยเฉพาะ ปากหูคุณเด่นมากหูคุณกลางเนอะสุดยอด
ไม่เหมือนใครทำไม
ไม่เหมือนใครแล้วมีใครเหมือนด้วยแหละ
ทำไม
ขอโทษ
ไว้โดดร่มเว้ย
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอกหญิง
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ชื่ออะไร
ก็บอกว่าไม่บอกไงล่ะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกพี่
ไม่รู้จักมักจีดูสิมาถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
นี่อะไรอ่ะ
หัวใจช่างดำนักนะ
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำถามชื่อและโปรดตอบมา
ไม่ตอบ ฉันไม่รู้แอบดูสิอย่าแอบข้า
โอ้คนสวย
ไอ้บ้า
อุ้ยพูดจาไปเพราะเลยเธอ โอ้ ละนะ น้องเอ๋ย
ลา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  ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงปากแตะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลง
เธอมาเก่งกับฉันทำไม ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันไม่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะที่บอกชื่อเธอสัมภาษณ์แล้วจบชื่อฉันตอบมาเลยตอบมาเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
น้องจริงนะจ๊ะรู้ไหม
ไอ้บิ๊กล็อกแรกเหรอ ไอ้บิ๊กอะไรเหรอ ไอ้บิ๊กที่มีพ่อเป็นตุ๊กแกเหรอ ไม่เกี่ยวรู้จัก มันเป็นสันดานมันไม่ใช่นิสัยหรอก
โอ้ยอะไร
มายุ่งนะ
โอ้ โอ้เนอน้องเออ ลาไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่นักเลงเธอมาเป็นกับฉันทำไม
ก็ถามดูอยากรู้จัก
ฉันไม่ชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เป็นเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะต้องบอกชื่อเธอสัมภาษณ์แล้วจบชื่อฉัน
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ไม่อยากรู้จักเลย
น้องปิ๊กอเนกราบรู้ไหม
ไอ้บิ๊กเหรอ
ชื่ออะไร
ไม่บอก
ชื่ออะไร
ปาหนัน
อ๋อ ชื่อปาไหน นึกว่าชื่ออะไรโอ้โห
แล้วชื่ออะไร
อีไหน อีหนันอีหนันปากแปะอีหนันปากแปะอีหนันปากแปะหูกลางปากแปะ
ไอ้นะ
ทำไมไม่มีที่ติใช่ไหม ไม่มีที่จุติใช่ไหม
ไอ้นะไอ้นะแรก
โอ้
เออมึงไม่มีที่จุติ
เจ็บมากเจ็บอีหนันปากแปะ
ไอ้นะ
อีหนันปากแปะอีหนันอีหนัน
ไอ้นะ นี่ไอ้
ไอ้จุด
ปากดีเหรอ
ตบเหรอ
มาเลยนะ
ตบเหรอลอยหน้าเหรอตบเหรอตบเหรอ ทำไม
นี่ไอ้บิ๊ก
อย่าเข้ามา โอ้โหรัว อย่า โอ้โห เฮ้ย ไปไหน มาดิ มา
จมูกไอ้นี่แรงยิ่งกว่าเครื่องดูดฝุ่นอีก
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไอ้น้า ไอ้ลอกแรก
เฮ้ย อะไรนะ ว่าอะไร เราขอไม่ให้แม่วะ ไม่ใช่5,000ขอ2,500นะ โอเคป่ะ
กูขอ5,000นะแม่
อันนั้นลูก โอ้ ฮะ ตรงนี้ไม่โดนเดี๋ยวโดนข้างใน
เดี๋ยวโดนอะไร
โดนหอมแก้มไง
อ๋อ
เออ
โอ้พ่อลูกช่วยกันน่าดูเลยเนาะ
ดีนะพ่อมึงยังเดินได้
เขาก็ยังเดินได้สิ